ลัคนาราศีเมถุนมีอาคารกลุ่มลัคนา อาคารกลุ่มลัคนาอยู่อย่างเงี้ยมีอาคารเข้ามาอยู่ที่บ้านเนี่ยทำให้คนเกิดลัคนาราศีเมถุนตัวเนี้ยอึดอัดอัตคัด
ใจร้อน ปากเสีย
นะ
ไปว่าเขาเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
ไม่ได้เยอะนะไม่ได้เยอะ
ทำให้ร้อนรนด้วย
ครับ
อลิมาอยู่กับบ้าน อลิมาอยู่บ้านก็มีการขวางกั้นอะไรสักอย่างในชีวิต
ครับ
แล้วอาคารมาอยู่เนี่ยอะไรมาอยู่กาลีมาอยู่
ทำไมถึงเรียกกาลีอ่ะ
ก็ดาวพุธไอ้ดาวอังคารเป็นกาลีดาวพุธไง
อ๋อ แต่ว่าอังคารก็เป็นธงชัยนะปีนี้
ก็คนละเรื่องกันคนละเรื่องกันคนละเรื่องกัน
อ๋อนี่จะเอาร้ายก่อนใช่ไหม
มันต้องไม่ต้องดีก่อนสิ
เอาดีก่อนนี่เขาเป็นธงชัยมา
เมื่อกี้เราว่าหลายแล้วก็ต้องร้ายไปก่อน
เอาร้ายไปก่อน
แล้วมันจะเหลืออลิเปล่า
มาจากเรื่องอลี
ไอ้มันเรือนอลินะครับใจร้อนใจเร็วใจด่วนมหานคร
แต่ก็
แล้วก็เป็นเรือนอุบาทด้วยใช่ไหมเป็น
เป็นเรื่องอุบาทด้วย
กาลีด้วยอะไรด้วย
ครับ
ก็ร้อนรุ่ม แล้วก็อัตคัดอะไรต่างๆตัวนี้อันนั้นคือส่วนเสีย
มุมเสีย มามุมดี
มุมดีเป็นอะไร
มาจากลาภะ
มาจากลาภะ
ครับ
แล้วก็ธงชัย
แล้วก็เป็นธงชัย
เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเวลามีการแข่งขันเนี่ย
มีโอกาสชนะสูงมาก
มีโอกาสชนะสูง นี่
ไอ้ที่ใจร้อนเนี่ยก็อาจจะอยากจะเอาชนะก็ได้ไง
มันใจร้อนอยากชนะงานนี่ไงนี่ไงอยากชนะนี่ไงนี่ถ้าเราไป เป็นในช่วงแข่งโอลิมปิกอย่างนี้
แล้วไปเป็นนักกีฬานะ
เป็นนักกีฬาอย่างนี้
มีเหรียญอันนี้มีเหรียญอันนี้มีเหรียญ
ที่มีเหรียญได้เหรียญได้เหรียญ นี่ได้เหรียญนะครับเพราะว่า
นะ
ได้ลาภเป็นเหรียญ
ได้ลาภเป็นเหรียญ
ได้เป็นเหรียญนะครับอันนี้นะส่วนตัวเองเนี่ยเป็นไง ส่วนตัวเองเนี่ย
วันที่2วันที่1 ถึง 4อยู่ธงชัยอยู่บ้านธงชัย
2 ถึง 4
1 ถึง 4 1 ถึง 4 อยู่บ้านธงชัย
1 ถึง 4 อยู่บ้านตรงฉันก็หาเงินได้ หาเงินหาทองได้อะไรได้
ครับ
แล้วก็เวลาวันที่
วันที่4ละ
4ไปแล้ว
เนี่ยมาดับซะแต่ก็ได้อันนี้ส่งเยอะนะ
มาดับ เพราะฉะนั้นตัวเองเนี่ย จะต้องระมัดระวังความคิดอ่านและคำพูดแล้ว
ผิดแน่ๆ
นะการเจรจาติดต่อการลงเอกสารสัญญานี่ห้ามเด็ดขาด
ห้าม
นะห้ามเด็ดขาดเลยนะ โดยเฉพาะที่4
แต่เขาจะเชื่อมั่นตัวเองสิเพราะเขาเป็นมหาจักร
ก็อย่างที่บอกอะอันนี้ตายตามตื้นไง
เขาเป็นมหาจักรเขา เราบอกไปแทบตายนะเขาก็ไม่เชื่อ เขาเป็นมหาจักรอะตอนเนี้ย
เป็นมหาจักรเนี่ยเขาก็ปาตายน้ำตื้น แล้วก็ไอ้ตายแบบง่ายๆด้วยนะครับ
ก็ฟังแล้วเชื่อไว้นิดนึงก็ยังดีนะครับ
รับปากแล้วทำไม่ได้
อย่างน้อยที่สุดอะ ก็ตอนที่จะไปรับปากอะไรเนี่ยนึกถึงคำพูดของเราหน่อย
ครับ
นะครับว่า มีโอกาสที่รับปากแล้วทำไม่ได้สูงมากสำหรับคนราศีเมถุน
ถูกมากนะครับแล้วมันยังไงก็ทำไม่ได้อยู่แล้วเพราะอะไรเพราะมันดับ
ครับ
นะครับลืม
ครับ
ลืมนี่อย่างนี้ก็ได้นะฮะ อันนี้ไม่ดีวันที่4ส่วนมาวันที่เท่าไหร่
วันที่23
23ย้ายเข้ามานี่
ฮะ
ย้ายเข้ามานี่ ก็ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีการวางแผนอะไรสักอย่างหนึ่ง
ดีขึ้น
ดีขึ้นใช้คำว่าดีขึ้น นะฮะ
แต่ดีแค่23 24นะ
แล้วหลังจากนั้น
เสิร์ชดับ
เสิร์ชแล้วดับ อันนี้ไม่ดีแล้ว
ฮะ
เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเนี่ย
เดือนนี้
เดือนกันยายนไม่ใช่เดือนที่ดีสำหรับตัวเอง
ครับดังนั้นเรื่องอะไรที่ต้องพูดต้องเจรจาเนี่ย1
นะ
2 3ทำได้ ดี หลังจากนั้นไปแล้ว ไม่ดีเท่าไหร่
ไม่ใช่เรื่องที่ดีอย่าง กรณีเรื่องคู่ก็เหมือนกัน
ครับ
เรื่องคู่เดี๋ยวหัดอยู่ไหนอยู่อันนี้
พฤหัสอยู่นี่
หัดอยู่นี่
อยู่ไม่อยู่นี่อยู่นี่จนถึงวันที่25มาอยู่นี่
แหวนพัดอยู่นี่เห็นไหมเรื่องเกี่ยวกับคู่เห็นไหม
ครับ
คู่กับการงานดาวตัวเดียวกันนะ
ครับ
มาอยู่เนี่ยมันมีจันทร์ดับอยู่เห็นไหม
ครับ
เนี่ยเห็นไหม ไม่ดีเห็นไหมเนี่ยไม่ดีเห็นไหมไม่ดีแล้วก็เวลาย้ายมันอยู่นี่มันเป็นปะเลงกับพระราหูอีกนี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นเรื่องคู่กับการงานนี้ก็ไม่ดีเห็นไหมราศีเนี่ย
เล็งพระราหู คู่กับการงานไม่ค่อยดี ราศีมิถุนนี่
ราศีเมถุนเนี่ยในรอบเดือนกันยานี่ถือว่าแย่ที่สุดนะ
จะมาเป็นรอบปีแล้วล่ะ
แย่ที่สุดในรอบ
มิถุนมาเป็นเสียมาทั้งปี
แย่ที่สุดใน
แล้วดาวพฤหัสก็ยังเป็นวินาศเขาอีก
ตัวเองที่บ้านก็ไม่ดีด้วย นะครับแล้วตัวเองเนี่ย ไอ้ดาวพุธตัวนี้ก็มีการ มีปัญหาด้วยนะครับมีปัญหาด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไม่เห็นอะไรที่ว่าจะดีเลยนะฮะอันนี้นะฮะ
หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปบูชาดีกว่าเพราะว่าดาวพฤหัสเสีย
โอเค ครับ
พระที่เป็นแก้วด้วยนะครับ เป็นพระแก้ว พระแก้วเนี่ยเราก็เป็นเนื้อแก้วแท้ๆนะครับ ทำมาจากเยอรมัน นะครับเพื่อเป็นการ ทั้งเทิดพระเกียรตินะครับทั้งเผยแพร่ นะพระบารมีของหลวงพ่อโสธรนะครับ ครับ แก้วก็มีหลายสีนะครับเป็นสีประจำวันเกิดเลยนะครับอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นี่คือสีส้มนะครับเป็นพระประจำวัน พฤหัสซึ่ง หลวงพ่อโสธรเนี่ยก็เป็นพระปางสมาธิเป็นพระประจำวันพฤหัสนะครับแต่ก็มีสีชมพูครับสำหรับคนเกิดวันอังคาร นะฮะแก้ว5นิ้วนะครับสีเขียวนะครับแก้ว5นิ้วสีเขียว คนเกิดวันพุธเขียวเหนียวซับใช่ไหมที่เขาพูดกัน นะครับมีวันจันทร์ด้วยสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเป็นสามกษัตริย์นะครับ12 นิ้ว นะครับเป็นเนื้อองค์พระเนี่ยหล่อด้วยทองแดงทั้งองค์ นะครับแล้วส่วนฐานเนี่ยก็เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ติดตา นะฮะของตำรวจนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยจะยกให้ดูยังไงดี ตรงนี้หนักมากเลย นะฮะ กล้องเห็นไหมฮะ เป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงิน นะครับนี่ก็12 นิ้วก็ทำไม่เยอะเลยนะครับรุ่นนี้ทำไม่เยอะ จากนั้นก็จะมี เป็นนี่ไม่ใช่หยกนะฮะเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับทำสี นะครับเป็นสีสนิมเขียวทำให้ดูเหมือนหยกเลยนะครับเป็นสองขอบนะครับ ใบหน้าก็งดงามมากนะครับมีทั้ง12 นิ้วนะครับ องค์นี้ก็เป็น9 นิ้ว นะครับแล้วก็จะมี5 นิ้ว นะฮะองค์นี้พิเศษมากครับองค์นี้เป็นเนื้อเงิน นะครับเป็นเนื้อเงิน หล่อด้วยเงิน ขึ้นมาทั้งองค์ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญก็จะทำได้หลายแบบครับ ก็จะมีทั้งเหรียญ ย้อนยุคนะครับเป็นเหรียญอาร์มนะฮะ นะครับเป็นเหรียญอาร์มมีเหรียญสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมสองหน้า นะครับมีเสมานะครับสำหรับผู้หญิงนะฮะเสมาเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีเหรียญมังกรนะฮะเพราะว่าปีนี้เป็นปีมังกรนะครับก็จะใส่รูปมังกรลงไปด้วยนะครับก็ในนี้ก็จะมีทุกเนื้อเลยมีทั้งทองคำเนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองเนื้อเงินลงยานะฮะเนื้อทองทิพย์นะฮะเนื้อทองแดงนะครับพิงโกเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมีให้ ผู้ที่สนใจนะครับจะเข้ามาร่วมบูชาก็สามารถเช่าวัตถุมงคลไปบูชาได้ นะครับ